สวัสดีแฟนฟุตบอลชาวสยาม พบกับข่าวบอลไทยวันนี้ ห้า ปัจจัยส่งช้างศึกทีมชาติไทยคว้าแชมป์ AFF SUZUKI CUP สองพันยี่สิบ ในที่สุดทีมชาติไทยก็สามารถผ่านเข้าไปเล่นในรอบรองชนะเลิศของศึก AFF SUZUKI CUP สองพันยี่สิบ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อเป้าหมายในการคว้าแชมป์สมัยที่ หก ของรายการนี้ หลังจากเอาชนะฟิลิปปินส์ไปได้ สองประตูต่อหนึ่ง แม้ว่ายังเหลืออีกหนึ่งนัดกับเจ้าภาพสิงคโปร์ในวันเสาร์นี้ก็ตาม เนื่องจากเก็บไปแล้วทีมละ เก้า คะแนน ควงแขนกันเข้ารอบไปแล้วทั้งคู่เหลือแค่ชิงแชมป์กลุ่ม เอ เท่านั้น ช้างศึกประสบความสำเร็จมากที่สุดกับทัวร์นาเมนต์ชิงเจ้าอาเซียน หลังจากคว้าแชมป์มาแล้ว ห้า สมัย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ปี สองพัน ปี สองพันสอง ปี สองพันสิบสี่ และปี สองพันสิบหก แต่มาสะดุดในปี สองพันสิบแปด เพราะร่วงตกรอบตัดเชือกด้วยน้ำมือของมาเลเซีย ขุนพลแห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาต้องการกอบกู้ศรัทธาฟุตบอลชาวไทยที่เริ่มจางหายไปในช่วงเวลาหลัง รายการนี้จึงถือเป็นจุดเริ่มสำคัญเพื่อปลุกกระแสฟุตบอลไทยแต่จะทำได้ตามเป้าหมายหรือไม่ เรามาดูกันหน่อยว่า ห้า ปัจจัยสำคัญของทีมชาติไทยชุดนี้คืออะไรกันบ้าง ที่จะนำไปพิชิตภารกิจทวงแชมป์อาเซียนคืนมา ปัจจัยแรกเฟ้นหาโค้ชที่เหมาะสมในระยะเวลาอันจำกัด มาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยประกาศอย่างชัดเจนตั้งแต่เข้ามารับตำแหน่งว่าอยากทำให้แฟนบอลมีความสุขเพื่อกู้ศรัทธาวงการฟุตบอลไทยกลับคืนมาหลังจากซบเซาไปหลายปี ข้อจำกัดแรกที่ต้องเผชิญก็คือการเฟ้นหาโค้ชที่เหมาะสมที่สุดแต่ต้องเป็นกุนซือที่ไม่ติดภารกิจกับต้นสังกัด แค่นี้ก็ยากแล้ว เพราะปกติกุนซือเก่งๆที่ไหนเขาจะว่างงานกัน ก่อนจะมาตกผลึกชื่อของมาโน่โพกิ้งที่เพิ่งแยกทางกับโฮจิมินห์ซิตี้ในวีลีกของเวียดนาม มาโน่เป็นคนบราซิลเชื้อสายเยอรมัน แต่คลุกคลีกับบอลไทยมาหลายปี นับตั้งแต่เข้ามาครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบสอง ในฐานะมือขวาของวินเฟรดเชเฟอร์กุนซือทีมชาติไทยณเวลานั้น เขาเคยได้สัมผัสบรรยากาศอย่างใกล้ชิดในการคว้ารองแชมป์อาเซียนร่วมกับทีมช้างศึกเมื่อปี สองพันสิบสอง ก่อนจะปักหลักอยู่เมืองไทยยาวๆ ได้ทำทีมอาร์มี่ยูไนเต็ด สุพรรณบุรี เอฟซี ทรูแบงคอกยูไนเต็ด ก่อนจะไปโฮจิมินห์ซิตี้เป็นทีมล่าสุด แม้ไม่เคยประสบความสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม เพราะไม่เคยคว้าแชมป์รายการใดได้เลย แต่ด้วยการเป็นโค้ชต่างชาติที่รู้จักนักบอลไทย เข้าใจวัฒนธรรมลูกหนังไทยเป็นอย่างดี ทำให้มาดามแป้งตัดสินใจกาชื่อเขาเข้ามารับภารกิจสำคัญนี้ ปัจจัยที่สอง ดีลสโมสรและสมาคมเพื่อได้ตัวผู้เล่นที่ดีที่สุด อีกประเด็นที่น่าสนใจและต้องยกย่องผู้จัดการทีมชาติไทยนั่นคือการไม่ปล่อยให้เวลาว่างสูญเปล่า มาดามแป้งติดต่อพูดคุยกับทุกสโมสรอย่างตรงไปตรงมา รวมถึงสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย อธิบายถึงความสำคัญของการคว้าแชมป์รายการนี้ ว่าจะมีผลดีกับวงการฟุตบอลไทยอย่างไร จากการที่ทีมชาติไทยไม่สามารถสร้างผลงานและการแข่งขันได้อย่างเป็นรูปธรรมมานานมาก เราห่างหายจากการคว้าแชมป์ในเกมทุกระดับ แฟนบอลรู้สึกผิดหวังกับผลการแข่งขัน แม้ใครจะบอกว่าโครงสร้างการบริหารทีม เพื่อพัฒนาอนาคตในระยะยาวจะดูดีเพียงใด แต่ผลลัพธ์ปัจจุบันก็ไม่ใช่สิ่งที่จะมองข้ามได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นจุดเปลี่ยนที่จะทำให้บรรยากาศดีๆกลับมาโดยเร็วที่สุด ขั้นแรกก็คือความสำเร็จที่จะต้องจับต้องได้ นั่นคือการคว้าแชมป์ให้ได้อีกครั้งเสียก่อน จากการประสานสิบทิศทำให้ได้ขุมกำลังชั้นอ๋องตบเท้าเข้ามาแบบฟูลทีมแม้เกมแรกที่เอาชนะติมอร์เลสเตเพียงสองประตูต่อศูนย์อาจดูหืดจับไปหน่อยแต่หากกล่าวถึงรายละเอียดในการซ้อมการมีเวลาซ้อมเพียงแค่สามวันที่จะต้องป้อนแท็กติกให้ทุกคนเข้าใจไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่แล้วจึงเป็นสาเหตุทำให้มาโน่ โพลกิ้งเลือกนักเตะที่มีประสบการณ์ผสมผสานกับผู้เล่นที่ฟอร์มจัดจ้านในไทยลีกลงสนามก่อน พอเข้าสู่เกมที่ สองถึงสาม เมื่อได้กัปตันเจชนาธิปสรงกระสินธ์และธีราทรบุญมาทันเข้ามาทำให้เกมของทีมชาติไทยรื่นไหลชนิดทันตาเห็นวิสัยทัศน์การวางบอลอันแม่นยำของธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรที่ช่วยสร้างมิติใหม่ๆรวมถึงความกระหายในการผลิตสกอร์ของธีรศิลป์แดงดาเพื่อคว้าตำแหน่งดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของรายการนี้เป็นส่วนผสมที่ทำให้ช้างศึกสามารถเก็บอีกหกคะแนนทั้งชนะเมียนมาสี่ประตูต่อศูนย์ชนะฟิลิปปินส์สองประตูต่อหนึ่งด้วยฟอร์มการเล่นที่ดีขึ้นตามลำดับ ปัจจัยที่สาม ทีมสปิริตเรียนรู้แท็กติกและพัฒนาการเล่นร่วม ในเกมแรกมาโน่ โพลกิ้งเลือกใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง จนชนะติมอร์เลสเตไปแบบหืดจับสองประตูต่อศูนย์ด้วยการใช้การบิวอัพเกมจากสองเซนเตอร์ฮาล์ฟทั้งมานูเอลทอมเบียกับกฤษดากาแมนกองกลางตัวรับใช้พิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลกับสารัชอยู่เย็นวางสามประสานเกมรุกมีบดินทร์ผาราสุภโชคสารชาติและทิติพันธ์พ่วงจันทร์โดยมีธีรศิลป์แดงดาเป็นหัวหอกตัวเป้าคนเดียว หลังจากนั้นในสองเกมต่อมามีการปรับมาใช้ สี่ สี่ สอง แบบไดมอนด์ปล่อยให้ธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรสารัชอยู่เย็นมีอิสระในการขึ้นเกมแดนกลางและใช้ชนาธิปสรงกระสินธ์เป็นจอมทัพมีหน้าเป้าอย่างธีรศิลป์แดงดาเป็นตัวยืนพื้นปรากฏว่าทุกคนต่างเข้าใจในแท็กติกดังกล่าวได้ดีพอสมควร รากยาวไปถึงตัวสำรองที่ถูกส่งลงมาสามารถทดแทนกันได้หมดทั้งทิติพันธ์พ่วงจันทร์วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์บดินทร์ผาราและอีกมากมายที่น่าจะได้รับโอกาสในเกมต่อๆไปผู้ที่เข้าใจง่ายๆก็คือตอนนี้รูปแบบแท็กติกต่างๆนั้นกำหนดตุ๊กตาเอาไว้หมดแล้วเหลือแค่การวางตัวนักเตะที่เหมาะสมลงไปทำหน้าที่ให้ตรงกับแผนการเล่นและเพิ่มความเข้าใจเกมระหว่างกันให้มากยิ่งขึ้นในแต่ละเกมเท่านั้น ปัจจัยที่สี่เพื่อลบคำสบประมาทจากชาวอาเซียนรวมถึงแฟนบอลไทยบางส่วน การตกรอบรองชนะเลิศเมื่อปี สองพันสิบแปด ของทีมชาติไทยก็จะเป็นเวียดนามที่ประกาศศักดาคว้าแชมป์ในครั้งนั้นไปครองทำให้แสงสปอตไลท์ถูกสาดส่องไปที่ทัพดาวทองที่ประกาศศักดาก้าวขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งอาเซียนรวมทั้งยังไปได้ไกลถึงรอบแปดทีมสุดท้ายเอเชียนคัพปี สองพันสิบเก้า ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เป็นเจ้าภาพ ต่อเนื่องถึงการเป็นชาติจากอาเซียนเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่ผ่านเข้าไปในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสามหรือรอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย ล่าสุดฟีฟ่าได้ทำการประกาศแรงกิ้งประจำเดือนพฤศจิกายนปรากฏว่าพวกเขาอยู่อันดับที่ เก้าสิบเก้า ขณะที่ทีมไทยรั้งอันดับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ของโลกและแน่นอนว่านักเตะรวมถึงแฟนบอลไทยก็อยากให้ทีมชาติไทยลบคำปรามาสและจัดการดับซ่าเวียดนามให้ได้เสียที แต่กว่าจะถึงตรงนั้นได้คงต้องมองกันไปแบบนัดต่อนัดมาโน่ โพลกิ้งเองก็พยายามใช้จิตวิทยาหลายอย่างด้วยคำพูดในเชิงบวกนอกจากจะให้เกียรติคู่แข่งแล้วยังเป็นการปลุกพลังกระตุ้นความมั่นใจลูกทีมไปในตัวเพื่อให้มีความกระหายกับภารกิจทวงแชมป์เจ้าอาเซียนครั้งนี้ ปัจจัยที่ ห้า ปัจจัยสุดท้าย ความกระหายแชมป์ของเรานักเตะ ครั้งสุดท้ายที่ช้างศึกได้แชมป์รายการนี้คือปี สองพันสิบหก ในยุคที่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกูบังเหียน โดยชุดปัจจุบันยังคงมีผู้เล่นจากครานั้นอยู่ในทีมหลายคนนำโดยสามประสานอย่างชนาธิปสงกสิน ธีรศิลป์แดงดา ธีรทรบุญมาทัน รวมทั้งผู้เล่นคนอื่นๆอย่างทิตตองโด นฤบดินทร์วิรวัฒโนดม และสารัชอยู่เย็น การมาครั้งนี้มีนักเตะ ยี่สิบแปด คน กวินธรรมสัจจานันท์กลับไปดูแลอาการป่วยของคุณพ่อ และโจนาธานเข็มดีบินกลับไปที่ประเทศเดนมาร์กเพราะสภาพร่างกายไม่พร้อมเต็มที่ มีความมุ่งมั่นที่ต้องการที่จะเอา trophy กลับไปยังประเทศไทย เพื่อให้แฟนบอลไทยได้ฉลองเป็นของขวัญปีใหม่อีกด้วย แต่เราจะได้แชมป์สมัยที่ หก ต่อจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก สองพัน สองพันสอง สองพันสิบสี่ และ สองพันสิบหก หรือไม่นั้น อีก ห้า เกมที่เหลืออยู่ประกอบด้วย หนึ่ง เกมในรอบแบ่งกลุ่ม พบกับทีมชาติสิงคโปร์ สอง นัดในรอบรองชนะเลิศ และ สอง แมตช์กับรอบชิงชนะเลิศ จะเป็นบททดสอบสำคัญที่รออยู่ต่อไป เชียร์ช้างศึกไปด้วยกันคว้าแชมป์ครั้งนี้ให้ได้ แล้วศรัทธาฟุตบอลไทยจะกลับมา ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยการคอมเมนต์ด้วยนะครับ สวัสดีครับตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยสรุปข่าวบอลไทยวันนี้ สวัสดีครับ